ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่เจาะลึกเรื่องราวเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก โดยเฉพาะยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนลำใหม่ของจีน ที่หลายคนรอคอยและสร้างความสนใจไปทั่วโลก นั่นก็คือ H ยี่สิบ Bomber รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก หลังจากที่มีข่าวลือมาเป็นเวลาหลายปี ในที่สุดกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน หรือ พี แอล เอ ก็ได้เผยภาพแรกของเครื่องบินทิ้งระเบิดลำนี้อย่างเป็นทางการในต้นปี สองพันยี่สิบหก โดย H ยี่สิบ ถือเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนระยะไกล ที่จะเปลี่ยนสมดุลทางทหารในภูมิภาคอย่างแท้จริง ดีไซน์ของ H ยี่สิบ นั้นมีความคล้ายคลึงกับ บี สอง Spirit ของสหรัฐอเมริกา เป็นรูปแบบปีกบินหรือ Flying Wing ซึ่งช่วยลดการสะท้อนของเรดาร์ทำให้ยากต่อการตรวจจับจุดเด่นที่สำคัญของ H ยี่สิบ คือการล่องหนขั้นสูงความสามารถในการบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ และความสามารถในการบินระยะไกลข้ามทวีป มีการคาดการณ์ว่า H ยี่สิบ จะมีรัศมีปฏิบัติการถึง แปดพัน กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่าจากแผ่นดินใหญ่ของจีน มันสามารถโจมตีเป้าหมายในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ยุโรป หรือแม้แต่ชายฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ อีกหนึ่งจุดเด่นของ H ยี่สิบ คือความสามารถในการบรรทุกอาวุธ ทั้งระเบิดนิวเคลียร์และขีปนาวุธร่อนแบบยิงจากอากาศ อาทิเช่น ซี เจ สิบ เค ซึ่งเป็นขีปนาวุธร่อนความแม่นยำสูงระยะไกล หรืออาจจะเป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่พัฒนาเฉพาะสำหรับ H ยี่สิบ H ยี่สิบ ยังถูกออกแบบมาให้สามารถหลบหลีกเรดาร์และระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยวัสดุที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ รูปทรงที่ลดการสะท้อนและระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ทำให้มันสามารถบินลึกเข้าไปในพื้นที่ของศัตรูได้โดยไม่ถูกตรวจจับ ระบบห้องนักบินของ H ยี่สิบ ยังมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เช่นหน้าจอสัมผัส เอช ยู ดี แบบ สามร้อยหกสิบ องศาระบบ เอ ไอ ช่วยในการตัดสินใจและระบบควบคุมอัตโนมัติขั้นสูง ซึ่งช่วยให้นักบินมีภาระงานน้อยลง และสามารถมุ่งเน้นที่การปฏิบัติภารกิจได้เต็มที่ อีกประเด็นที่สำคัญคือ H ยี่สิบ จะเข้ามาเสริมกำลังให้กับแสนยานุภาพทางอากาศของจีนในแผนยุทธศาสตร์ เอ สอง แอด หรือ Anti-Access Area Denial ซึ่งเน้นการกีดกันไม่ให้กำลังทหารจากชาติอื่นเข้ามาใกล้แผ่นดินจีน โดยเฉพาะในทะเลจีนใต้และช่องแคบไต้หวัน ในมุมมองของประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน การเปิดตัว H ยี่สิบ เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่สะท้อนถึงการแข่งขันทางเทคโนโลยีทหารที่เข้มข้นขึ้น ซึ่งอาจส่งผลต่อความมั่นคงในภูมิภาคหากเกิดความตึงเครียดระหว่างประเทศมหาอำนาจ ถึงแม้ว่าไทยจะไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงกับจีนหรือสหรัฐอเมริกา แต่การติดตามและทำความเข้าใจเทคโนโลยีล้ำสมัยเช่น H ยี่สิบ ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญเพราะมีผลต่อยุทธศาสตร์ทางทหารและการทูตในอนาคต สิ่งที่น่าสนใจคือจีนอาจเลือกใช้ H ยี่สิบ เป็นเครื่องมือแสดงอำนาจหรือ Power Projection ผ่านการซ้อมรบหรือแสดงกำลังทางอากาศในพื้นที่ต่างๆ เช่นทะเลจีนใต้ ซึ่งห่างจากไทยเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ดังนั้นเครื่องบินลำนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวเทคโนโลยี แต่มันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงโดยตรงของภูมิภาคเรา ในแง่ของศักยภาพเปรียบเทียบกับเครื่องบินทิ้งระเบิดของชาติอื่น ปัจจุบันมีเพียงสหรัฐอเมริกาที่มีเครื่องบินล่องหนระดับเดียวกัน คือ บี สอง Spirit และในอนาคตคือ บี ยี่สิบเอ็ด Raider ขณะที่รัสเซียมี ที ยู หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ไม่ได้ล่องหนเหมือน H ยี่สิบ ดังนั้นจีนจึงกลายเป็นประเทศที่สองของโลกที่มีเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนระยะไกลแบบเต็มรูปแบบ นักวิเคราะห์เชื่อว่า H ยี่สิบ จะเริ่มเข้าประจำการอย่างเป็นทางการภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรือเร็วกว่านั้นและจะถูกจัดประจำการในหน่วยบินพิเศษของกองทัพอากาศจีนที่มีฐานทัพอยู่ใกล้ทะเลจีนใต้ เพื่อเตรียมรับมือกับความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ แม้จะยังไม่มีข้อมูลยืนยันแน่ชัดเกี่ยวกับจำนวนที่ผลิต แต่คาดว่าจีนจะผลิต H ยี่สิบ หลายสิบลำ เพื่อทดแทน H หก รุ่นเก่าที่ประจำการมาหลายสิบปี ในแง่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ H ยี่สิบ ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถด้านเทคโนโลยีภายในประเทศจีนที่สามารถพัฒนาเครื่องบินยุทธศาสตร์ระดับโลกได้โดยไม่พึ่งพาตะวันตก ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของจีน สำหรับผู้ชมชาวไทยคำถามคือเราควรมีท่าทีอย่างไรต่อการพัฒนาเช่นนี้ของประเทศเพื่อนบ้าน ความเข้าใจในเทคโนโลยีเหล่านี้จะช่วยให้ไทยสามารถกำหนดนโยบายที่มีความสมดุล และรักษาความมั่นคงในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพประเทศไทย แม้จะไม่ได้มีเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ H ยี่สิบ แต่กองทัพอากาศไทยก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหว และศึกษาแนวโน้มทางเทคโนโลยี เพื่อวางแผนยุทธศาสตร์ในอนาคต ทั้งในด้านการป้องกันภัยทางอากาศ การพัฒนาระบบเรดาร์การฝึกนักบิน และการจัดหาเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพท้ายที่สุดแล้ว เครื่องบิน H ยี่สิบ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือสงครามเท่านั้น แต่มันคือสัญลักษณ์ของการแข่งขันด้านอำนาจ และเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกประเทศ รวมถึงไทยอย่างเลี่ยงไม่ได้ หากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai War Machine เพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญด้านเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก โดยเฉพาะข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเจอกันใหม่ในตอนหน้าขอบคุณมากครับ